รู้หรือไม่ ในเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ขนาดหนักแบบ B-52 เคยติดตั้งปืนกลเพื่อยิงเครื่องบินมิกของทางฝ่ายเวียดนามเหนือในสงครามเวียดนาม โดยรุ่นที่ถูกติดตั้งปืนกลรุ่นแรกๆ ได้แก่ B-52A และ RB-52B ใช้ปืนกลแบบ 20 มิลลิเมตร 2 ตัว ใช้เรดาร์ควบคุมการยิงแบบ A3A และพัฒนามาใช้ปืนกล .50 M3 ถูกติดตั้งกับ B-52A B C D F และ G แต่รุ่น G ใช้ปืนเดิม แต่เปลี่ยนแปลงแค่เรดาร์ควบคุมการยิงเป็น AN/ASG-15 Flight Control System และรุ่นสุดท้ายเป็น B-52H ใช้ปืนกล 6 ลำกล้องขนาด 20 มิลลิเมตร แบบ M61 Vulcan ใช้เรดาร์ควบคุมการยิงเป็น AN/ASG-21 และที่เคยบันทึกมา เครื่อง B-52D เคยยิงเครื่องบินมิก 21 ของทางฝ่ายเวียดนามเหนือตกถึง 2 ลำด้วยกัน โดยถูกยิงจากพลปืนกลหลังของ B-52D